ใช้ Content of the day ง่ายๆ เราก็เข้าระบบแล้วก็เข้าไปคลิกที่ Content of the day แล้วเราก็เลื่อนดูแคปชั่นที่เราชอบ สมมุติว่าเราโดนใจที่ทิปเบตัวนี้ เราก็ไปกดถูกใจให้เขานิดนึง กดแชร์ ก็กดรูปค้างไว้ค่ะ เราก็บันทึก แล้วเราก็กดตัวหนังสือค้างไว้ทั้งนั้นเอาเลือกทั้งหมด คัดลอก ทีนี้เราไปดู อันนี้จะเป็นหน้า Facebook ของเราใช่ไหม แล้วก็มาดูที่เพจที่เราสร้างไว้ เราเมื่อกี้เราเอาโปรตีนมา เราก็ต้องโพสต์ที่ Facebook โปรตีน โพสต์หน้าเฟซเราก็ได้นะ เดี๋ยวเราจะไปโพสต์ที่โปรตีนนะ วันหยุดอย่างนี้เราก็ไล่โพสต์สิ่งที่มีประโยชน์กดสร้างโพสต์เราก็สามารถที่จะวางได้นะคะ แต่ว่าเราอาจจะเพิ่มเขาเรียกว่า เพิ่มสัญลักษณ์อะไรสักหน่อย สัญลักษณ์ไม่ใช่สมมติเราตรงโอเค ประมาณนี้ก่อน เราก็ไปเอารูปที่เราเซฟเมื่อกี้ แบบนี้ก็เรียบร้อยเนี่ยก็เป็นการเพิ่มข้อมูล ตึ้งแบบนี้นะครับ ไม่ต้องโปรโมทโพสต์นะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วโพสต์ของเราแน่เห็นไหมเรียบร้อย สวยงามดูเป็นมืออาชีพ สามารถทำแบบนี้ได้ทุกอย่าง ก็ลองเข้ากันดูครับ